โอเคนะครับวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะ มา เดี๋ยวผมบอกนะ เดี๋ยวผมเข้าเกม Free Fire เดี๋ยวก็รู้เองแหละ ว่าผมจะทำอะไร
เนี่ยเป็นตำรวจที่ใจเย็นที่สุด
แป๊บนึงนะ
ทำไดฟุกุจริงๆแบบจริง มี FC
มา นี่คือการแต่งตัวแบบที่เหมือนแบบ นักแข่งมากเลยไก่เอาเหี้ย เนี่ยกูต้อง เอา ไม่ใช่นี่หว่าไก่ เอา นี่คือการแต่งตัวแบบนักแข่ง นะเหมือนนักแข่งมากเลยนะ แต่งตัวเหมือนนักแข่งขนาดเพื่อนผมยังบอกว่าผมแต่งตัวเหมือนนักแข่งเลย ก็แค่ ใส่ประมาณนี้แหละหมวกอะไรไม่รู้แล้วก็ตา ดำแล้วก็อะไรเสื้อกางเกงรองเท้าใส่ตามนี้แหละ แล้วจะมาสอนตั้งค่าด้วย ตั้งค่าอันนี้นะทุกคน นี่นะทุกคน ก็คือแบบนี้ไงทุกคน ฮะ ใจหมด ตั้งค่าตามนี้เลยนะ ตามนี้เลย ตามนี้ แล้วก็ปุ่มนะปุ่ม หนึ่งนะปุ่ม นี่ปุ่มก็ประมาณหนึ่งนะ นี่ประมาณ66ปุ่มประมาณ66นะทุกคนผมใช้ประมาณนี้แหละ ผมเอาประมาณนี้แหละ หรือใครถนัดด้านไหนก็เอาไปปรับแต่งอย่างอื่นก็ได้อย่างเช่นผู้คนถนัด นั่งด้านนี้ตรงนี้ ก็ให้ นี้นะทุกคน แต่ผมถนัดแบบนี้แหละเพราะว่า ตั้ง66ไปได้เอาประมาณนี้แล้วกัน นี่นะทุกคน ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม นี่ เดี๋ยวชี้ให้ดูแป๊บนึง เนี่ยเห็นตรงนี้ไหม เนี่ยตรงนี้มันเขียนเลข3อะไรก็ไม่รู้นะ เนี่ยอันนี้คือเลข1นะทุกคนเห็นไหม อันนี้คือเลข1นะ นี่คือเลข2 2 2เป็นแบบนี้ และที่ผมใช้อยู่คือ3เฮ้ยผมลืมบอกไปเลย ไอ้ปุ่มเนี่ย ปุ่มนะปุ่มตั้งไอวอลเนี่ย แต่ไอไม่ใช่ปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้ คนละอันกัน อันนี้คือปุ่มไอวอลนะ ก็คือจะสมมติเรามีระเบิด นะ อันเนี้ยมันก็จะไม่ อันเนี้ยมันไม่เกี่ยว อันนี้ได้แค่ไอวอลถ้ามันไม่มี ถ้ามันแบบ ถ้าไม่มีไอวอลมันจะขึ้นลูกศูนย์ ให้ประมาณสัก ประมาณ52อะ ไม่ใช่อันนี้ดิมันนึงขอ reset ก่อนทุกคน reset ไปหนึ่ง แป๊บนึงนะทุกคน นี่52เอามาไว้ใกล้ๆปุ่มยิงนะ ไม่ใช่เอามาไว้ตรงนี้เลยนะ เอามาไว้ประมาณเนี้ย ตรงเนี้ย เอาเชี่ยอะไรวะ ตั้งแบบนี้เสร็จแล้วนะ ผมจะมาสอนเทคนิคการยิงหัว นี่คือการยิงทุกคนดูปุ่มตรงนี้นะ ปุ่มตรงนี้อ่ะ ไอ้ปุ่มยิงอ่ะ เนี่ย ปุ่มยิงเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย มาเนี่ยแบบเนี้ย ปุ่มยิงอ่ะ ปุ่มยิงปืนอ่ะ ปกติทุกคนจะลากขึ้นใช่ไหมแบบนั้นน่ะ ลากยิง หัวขึ้นอ่ะ ลากแบบ เนี้ย แต่ว่าทุกคนดูตรงนี้นะ ดูใหม่นะ ดูตรงปุ่มใหม่นะ นี่เห็นไหมมันจะโค้งยิงแบบเนี้ย โค้ง ให้ทุกคนยิงโค้งนะ สมมติศัตรูกระโดดมาแบบเนี้ย แบบเนี้ยศัตรูกระโดดมาต่อหน้าเราแบบเนี้ย อยู่ใกล้ๆเราประมาณเนี้ย แบบเนี้ย ให้เราทำแบบเนี้ย สมมติศัตรูอยู่ด้านซ้าย แล้วก็ม้วนด้านซ้าย สมมติศัตรูอยู่ด้านขวาแล้วก็โดดด้านขวาแบบเนี้ย นะ และเวลายิงนะ ให้ทุกคน แบบ ประมาณเนี้ยแบบมันจะมีแดงๆขึ้นอยู่นะ นี่เห็นไหม แบบกลุ่มอยู่ใกล้ๆใกล้ๆไหล่อะ อยู่ประมาณตรงไหล่อะ ใช่ไหม เนี่ยแล้วก็ ประมาณตรงไหล่หรือตรงหัวก็ได้ ผมว่าหัวดีกว่าหัวแล้วก็ลาก ขวาด้านขวาแบบโค้ง โค้งนะคุณหนึ่งนะ นี่โค้งนะทุกคน ประมาณนี้แหละ เนี่ยประมาณนี้ทุกคน แล้วผมก็จะมาสอน อันสุดท้ายก็คือจะมาสอน skill highlight นะ skill highlight ผมก็จะเป็นแบบเนี้ย โมโคคาซิยะ วูปล่าไนลีนะประมาณเนี้ยแหละ สัตว์เลี้ยงก็เพนกวินดีกว่า ประมาณนี้ ไปนะ ทุกคนเอามาทำตามเลยนะ จำใช้ได้เลย bye bye จุ๊บจุ๊บ bye bye คอย